สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยชาวต่างประเทศด้วยนะครับผมอยู่ผมคีราคนเดียวเดิมวันนี้เรากลับมาอยู่กับรายการโปเกมอนรีวิว อี พี ที่สิบสามนะ วันนี้เราอยู่กับตัวละครที่อยู่ข้างๆผมนะ เอชเบิร์นนะเป็นตัวละครเออคริสเตียโนโรนัลโดนะเป็นนักบอลสุดตึงนะ ซึ่งรูปแบบของ skill ตัวละครตัวนี้จะเป็นยังไงไปดูกัน passive skill นะก็คือเมื่อตัวละครตัวนี้นะใช้ skill เนี่ยจะทำการเป็นการโจมตี boost นะอย่างเงี้ยนะ อย่างนี้นะ ใน passive ก็คือเมื่อเราโจมตีโดนศัตรูนะจะเป็นเป็น stack ลูกไฟอย่างเงี้ยนะฮะ เห็นไหม stack ลูกไฟอย่างงี้ แล้วเมื่อ stack ระเบิดนะจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมอย่างนี้นะเรียวโคตรแรงนะ เนี่ยดูระเบิดเป็นพัน เร็ว combo กันมันๆเลยฮะ มาดูการที่โจมตี boost นะไม่มีอะไรแค่แค่โจมตีแรงขึ้นนะ นี่แหละ แค่โจมตีแรงขึ้นนะไม่มีเอฟเฟกต์อะไรทั้งนั้นนะ มาดูที่ skill ของสายแรกนะสายบอลเพลิงนะเป็นการเตะลูกบอลไปอย่างเงี้ยข้างหน้า แค่นี้นะ ระยะอย่างนี้นะถือว่าแรงมากนะ เป็น skill ที่ดูไม่มีอะไรแต่โคตรแรงนะทุกคนเนี่ยโคตรแรงเลย มาดูที่ skill ที่สองนะ Nitro Charge การพุ่งไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะสร้างความเสียหายอะ แค่นี้ละ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรฮะนอกจากแค่นี้แหละ และ ไปดูอีกสายหนึ่งเลยฮะ มาดูที่ skill การโจมตีของสายต่อไปนะคือสายเตะเปลวเพลิงนะจะเป็นการล็อกศัตรูหนึ่งตัวฮะอย่างเงี้ย แล้วเมื่อเรากด skill นะจะการพุ่งไปหาฝั่งตรงข้ามนะแล้วได้สถานะตัวทองนะ ไม่สามารถถูกขาดได้นะและถ้าโดนฝั่งตรงข้ามการโจมตีนี่เป็นการโจมตีแบบติดคีร้อยเปอร์นะไม่เป็นการผลักตรงข้ามอย่างนี้ด้วย สามารถเลือกจุดที่เราจะ กระโดดไปกระโดดอย่างนี้เราเลื่อนปุ่มโจมตีนะสามารถเลือกจุดที่เราจะ กระโดดไปได้นะ และข้ามขือได้ด้วยโคตรดี นะ สามารถใช้ skill ในการหนีอย่างได้นะ มาดูที่ skill ต่อไปนะ skill หลอกนะเป็นการ ทำการหลอกล่อศัตรูนะอย่างนี้เป็นการหลอกบอลละ เมื่อกดจาก skill นี้เราจะได้สถานะ อมตะชั่วคราวนะอย่างนี้นะ เราจะไม่โดน damage ไม่โดนซีซีอะไรเลยนะฮะ ประมาณประมาณสองวินะ แล้วเมื่อ ไอ้ skill นี้ถึงขั้นอัปเกรดนะจะทำการ ครั้งต่อไปที่เราโจมตีนะจะได้รับ การฟื้นฟู เอช พี นะอย่างเงี้ย ครั้งต่อไปที่เราโจมตีจะการฟื้นฟู เอช พี อย่างเงี้ยการฟื้นฟู เอช พี นิดนึง ไม่ค่อยช่วยอะไรอยู่แล้วอะ จะมากันที่ท่าอยู่ในนะในการล็อกศัตรูนะหนึ่งตัว ระยะไกลโคนะ ผมก็ใช้การครูเอลซัน ถ้าเป็น skill ปกตินี่เป็นการครูเอลซันดีๆแหละอันนี้เป็นการเตะสมอเรือไปไอ้ แฮนด์ขับเรือไปนะ เรื่อง skill นี้เป็นการ skill ที่โจมตีไกลมากและสามารถลาดได้อย่างดีงามนะ สามารถใช้ในการลาดได้อย่างดีงามลาดพวกนี้ได้หมดนะ ผมจะทำการอย่างนี้นะ ซึ่ง skill ของตัวละครตัวนี้ก็ มีแค่นี้แหละเป็นตัวละครตั้งแต่เกมเปิดนะ skin ที่ผมใช้นี่ก็ เป็น skin season แรกนะสมัยที่ยังอยู่ใน Nintendo Switch นะ งั้น เราไปดู gameplay จริงๆของสาย เตะเปลวเพลิงเลยนะฮะ ไปดูกัน เราได้ห้องมาแล้วนะเรามีอยู่กับเออ
ก็ใช่
ลูคาริโอเอ้ยลูคาริโออะไรล่ะเอสเบิร์นะ แกทำพี่หลอนลูคาริโอ
โอ้ยหล่อนอะไร
มันไม่
เฮ้ย attacker ห้าเลยคุณ
หล่อนอะไรอ่ะ
attacker ห้า attacker ห้า attacker ห้าเร็วอยากได้ content attacker ห้า attacker ห้า
อันนั้นเกอร์ฮาจ้า
เออ attacker ห้าไปเลยแกเปลี่ยนเลยคุณมารุไอ้คุณโจชัวเปลี่ยนเร็ว
เป็น
เร็ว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 
เป็นใคร
คุณคุณคุณโจชัวตัวอื่น
ไม่ผิดตัวผิดตัวหาไม่เจอหาไม่เจออุ้ย
คุณ คุณโจชัวตัวอื่นเร็ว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 แคปเออสวยเร็วตอนนี้แหละเออตัวนี้แหละ
ทำทำไปแล้ว ตัวนี้เหรอ
ตัวไหนก็ได้ มิวมิวเออแล้วเข้าป่าไปเลยมิวทัว
เอ้า บอก
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เข้าป่าก็เลือก
เดี๋ยวไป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 
อืม ถ้าเอ้ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
คุณจิกิต้องเข้าป่าปะ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เข้าได้ก็ดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแก๊ป
เข้าแล้วก็ปรับที่
งั้นเดี๋ยวฟูจิกิบานะผมเข้าป่าให้
ไม่ไม่พี่กาไฟพี่ไปพี่ไปพี่ไปเดี๋ยวอ่ะไปให้เดี๋ยวไป
เอาแล้วให้ผมไปไหนอ่ะ
อ่า
ไม่บนก็ล่างไง
ได้
ไม่บนก็ล่างแล้วให้ไปไหน
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูทีมว่ามันจะไปยังไงนอกทีม
ถ้าถ้าป่าว่างเดี๋ยวเขาไปเอง
เออ
ดูด้วยนี่กัปตันรู้จักโกไคเจอร์ป่ะน้อง เดี๋ยวแปลแล้วปุ๊บแก๊ปลงล่างแก๊ปลงล่างนั่นแหละสวย ไปกับไปกับคุณโจชัว โกไคเจอร์
เอาตัวนั้นไป ไม่ต้องมาแย่งพี่
อ่ะคุณโจชัว
แย่งทำไมเนี่ย โตไม่ทันจะปล่อยให้ตายเลย
อ่า
อ่ะอ่ะอ่ะเอาเอาเอาเชิญเลยคุณโจชัวบุฟเฟ่
เปิด เปิดเปิดคลิปก็ต่อยกันแล้วคู่นี้
เอา you can eat คุณคุณโจชัวอ่ะอ่ะอ่ะ
เขาป้อนอะเขาป้อนคีบอะ
คุณโจชัวเอออุ้ย
เขาป้อนคีบกันแล้วอยู่ในยุคหอยแต่เราป้อนคีบกันกินแล้ว
เดี๋ยว
คุณโจชัวเชิญ all you can eat ครับ นะ
เออ
โอเคอุ้ย
อืม
มาละฮาฟโฟ
ตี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 
ได้เวลาเกือบเกือบได้เวลาโกไคเจอร์แล้ว
อุ้ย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 
อ่าฮะอยู่แช่วได้เบ
อุ้ยเรียบร้อย เรียบร้อย
ล
เอาด้างไปเอาทั้งหมดไปด้างไป
โอ้โห
มามานี่มา ดังละ
ดังด้วยดังด้วย ตูม
ไปช่วยบนดีกว่า
เดี๋ยวคือ
ล่างน่าจะสวยกว่า
เข้าป่าครับ
เอาสสลัดบอมหรือกิกาเดน
อ่า
เอาที่อยากจะเล่น
อ่าสลักบอมสลักบอมสลักบอม
กิกก็เดงก็ได้ดูดเลือด
สลักบอมสลักบอมสลักบอม
สสลักสลักโอเค
สลักสลักบอม
ถ้าสลักก็เอาเลย
อย่าอย่าเล่นอย่าเล่นออกออกมาออกมาออกมาก่อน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 
คุณเป็นคนชอบคิดเหรอฮะคุณกีฬาเนี่ย
ทัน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 ตอนเนี้ยไหว
เอาชิวดิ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 อย่างงี้
ตอนเนี้ยผมไหวอยู่แล้ว
ไม่แกเอาของเวทล้วนมาไงของเวทล้วนก็ต้องเล่นกับสลักบอมอะ
อุ๊ยอุ๊ย โอเค
ไม่ตอนนั้นมันก็ทำไมมันเกี่ยวอะไรกันก็มันก็เวททั้งคู่อะทั้งทั้งดูดเลือดทั้งนั่นน่ะ
แก๊ปไอ้แก๊ปแต่แก๊ปไม่ได้พกนี่มาไงพกไอ้ของถึกอะไปเล่นกับสายโซลาร์บีมันแรงไง
โอ้ยสวยโอ้ยคือฟูจิกิบานะอันติมันไม่ค่อยได้ไหวอ่ะ
เฮ้ย ลืมลืมลืมพูดถึงเออเซตอุปกรณ์กับรูนเดี๋ยวขึ้นภาพให้ นั่นแหละผมจะใช้ของตามนี้นะฮะ
โอ้ย
ไงนักนักเลงจัดอะ
นอกทีมเล่นดงมวย
อ่าเป็นสายเตะเปลวเพลิง
ไม่โดนว่ะ แล้วบอยบาเลียสเดินเข้ามาทำไมนอบาเลียสมันโง่หรือโง่
ตะกี้แก๊ปแบบโฮโหบาเลียแทนที่จะเดินหนีแต่เดินกลับเดินมาหาข้าพอดีเลยอย่างเงา แต่ฉันเดินไม่เดินเข้าไปฉันก็ตบแกไม่ได้นะสิ
โอ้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 
อืมอุ้ยมันสกอร์ได้อีก
โอ้ใครเอา
ยูชาว
โอ
ปากจังเลย
ได้ปิด
้
ยูชาวได้ปิด
You shall die ล้อหลอกล้อหลอกเดี๋ยวเจอพี่ล้อหลอก
เรียบร้อย
นี่เจอพี่เอสคาโนแล้วเนอะ
เรียบร้อยยูชาวได้
You shall die shall die
โดนชัว แล้วบีมา
หึ
อุ้ยก็ปิด
ตาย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 หลบหลบหลบ คูรูเวลซันไม่ไม่ต้อง ได้อยู่
อุ้ยโดนแย่
ไรดาคิกอะ
ทำไมมันไม่ค่อย
ถอยถอยแก๊ปแก๊ปแก๊ปถอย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 
ว้ายตุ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 ย
เอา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 แจ้งล่างเอาเอาแจ้งล่างเอาเอาแจ้งล่างถอยถอยถอยมา
เอาเอาอ้าว
โหแก๊ปสกิลแม่นมากไปละเจอกัน
ล่อมันมาอ่ะ
อะไร
ออดิโอส
เมื่อกี้คือด่าหรือชม
เจอกัน โอเคได้เวลา
คุณคีราเมื่อกี้ประชดปะ
ยูฮูฮูโอ้
คุณคีราเมื่อกี้คุณคีราประชดปะ
คุณกีฬาทำไมคุณกีฬาบอบบางอย่างนี้
อุ้ย
บอบบางเหมือนใจคน ทำไมประโยคดูแปลกๆอ่ะ
อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่แกพูดถึงลูคาริโอกับเอชเบิร์มันก็แปลกๆแล้วอ่ะ
โอ้ยคุณคีราอะไรอะไรก็ผมเนาะ
อะไรใครเปิดกันแล้วใครเปิดมาอยู่คำพูดนี้
อะไรอะไรก็ผิดเพราะผมเนาะ คุณคีรา
แล้ว แล้วเราจะพูดทำไมอ่ะแล้วเราจะพูดถึงมันทำไม ไม่พูดพี่ก็ไม่คิดหรอก
อะไรกำลังจะบอกว่ามันเป็นแบบ ตัวละครที่มันเป็นแบบเท่
อ๋อแล้วทำไมต้อง
มันแบบเท่มาก
แล้วทำไมต้องลูคาริโอกับไอ้นี่อ่ะลูคาริโอกับเอชเบิร์น
ก็มันเท่ อะคุณคีรามันเท่
เอา แน่ใจ
ไว้
แน่ใจ
อืมแน่ใจสิ
ไม่เอชเบิร์นกับไอ้นั่นน่ะร่างร่างร่างแปลงของโซเบตร่างร่างไฟอ่ะเออไอ้นั่นก็เท่นะคู่เอชเบิร์นเท่กว่าด้วยเออ
มันไม่ค่อยเท่
มันไม่ใช่ตรงไหนไฟทั้งคู่อ่ะ
แต่แต่ลูคาริโอมันแบบ ถึงแม้มันเป็นสีสีฟ้ามันก็ไม่ใช่ธาตุน้ำอ่ะ ถ้าธาตุน้ำนี่เท่เลยอ่ะ
ข้างน้ำตรงไหนลูคาริโอ
ดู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 ความพยายามแก้ตัวนั่นดิ
อืม
อะไร อะไรโดนด่าอีกแล้วโดนด่าอีกแล้วคุณคิระ
แก็บรอย
ด่าผมเป็นจิตใจชีวิตประจำวันเลย
อันนี้พี่ไม่ผิด
ไม่มีใครช่วยผมเลยเนี่ย ทำไมเป็นคนอย่างนี้กันเนี่ยฮะ
เห็นผมข้างล่างไหมครับ
คูโรเวลซัน
แล้วบอลเห็นไหมว่าบอลอยู่ข้างบนกันเนี่ย
ซอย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 แลกต่อซอยห้าบาทอ่ะ
ผมจะเอาแสนหนึ่ง
ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรปริมาณค่ะเฮ้ยโดดมาทำไมตรงนี้วะ โอ้โหการเกณฑ์ใกล้แล้วเจอทุกคลิปจริงๆ
ตูม
โอ้
ใส่แบบเขาพยายามจะตี
โอ้โห เออทำไมเป็นไหนกันหมด
โอ้ โอ้โอ้โอ้ ลูกมะเข้ม
เที่ยวครับ
ลูกมะเข้มช่วยด้วย โอม โอมนะโมตัสสะสัพพะ
ผมไปตี ล่างแล้วนะ
โอ้ ก็ตีให้ได้ตีให้ทันตีให้เร็ว
รอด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 ด้วย รอดได้ไงวะรอดได้ไงวะ
โอ้โห เล็งอย่างแม่น คุณคีราไม่คิดจะมาช่วยกันเลยเหรอ
เพิ่งเดินกลับบ่อตะเกีย
ไม่คิดที่จะมาช่วยกันเลยเนี่ย ปล่อยเด็กให้สู้อะไรกับนี้เนี่ย
กำลังไปช่วยเด้อ
อุ้ย ตายตายตาย
แล้วก็ไม่จ่ายค่าตัวด้วย
มันไม่ตามนี้ตัวเองหรือเปล่าเหรออืมอืม
เลยฝั่งเรามีนิมเฟียเด้อ
ฝั่งเรามีเหรอ
นี่ก็ยืนข้างๆอยู่นะ
เออ
ไปถล่มดังสินั่นน่ะโอ้สาอยู่กันเป็นฝูง
นิมเฟียอุ้ย
ข้างบนข้างบนเหลือเท่าไหร่
อุ้ยอู้
ข้างบนเหลือเท่าไหร่อะ
ปล่อยให้แตกกระบวนไป
โอ้ย ไม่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 ตุยตุยตุย
ปล่อยให้แตกไปเถอะ
ผมตุยแหละแป๊บนะ
มาเหลือเท่าไหร่กันเอ่ย คูรูเวลซัน
ไม่ว่านิมเฟียฝากนิมเฟียเย้
ข้างข้างข้างบนเหลือห้าสิบ
อู้หู
เหลือหกสิบ
โอ้โหมันยังโอ้โหแดงโกะเด้งดูมัน
แต่
เรียบร้อย
เด้งเกาะ เฮ้ยไอ้นี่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 จะเก้าไอ้นี่จะเก้า
เฮ้ยผมไม่ตายได้ไงเนี่ย
ไอ้นี่จะเก้าไอ้นี่จะเก้า
คุณดังแล้ว
ผมไม่ตายได้ไงเมื่อกี้
ดีดังก่อนเถอะ แตกหมดแล้วเนี่ยแตกหมดแล้วเนี่ย
นะ
นั่นคุณคิดแล้วแตกก็เหรอ
ปุ๊บ
ใช่ใช่แตกแล้ว
ตู้ ฮะ
อืม
โอ้มันเหลือทำไมแค่นั้นวะ อู้ตะกี้หลบทันด้วยโคตรตึง
แล้วมันมันช้าแล้วมันช้าแล้ว
โหตีโคตรไวอะจังหวะเนี้ย เอสตีโคตรไวอะ
ก็เป็น ดี พี เอส ไม่ใช่หรอ
เห็นเห็น
เอสซอยจัดเอสซอยจัดเอสซอยจัด เอสซอยเอสซอยเอสซอยเฮ้ยเฮ้ยแปลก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 อีกแล้วพูดพูดอีกแล้วเราเราพูดอีกแล้วนะเราเรายังไม่ออกจากวงจรตรงนั้นนะ
ลูคาริโอด้วย ก็ผมก็ผมชอบลูคาริโออ่ะมันเป็นโปเกมอนที่เท่มาก
คุณคุณไม่มีคนมาช่วยผมเลยเหรอเนี่ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะบึ้มเลยนะ
โดยเฉพาะร่างเมกาเลยอ่ะ
นี่ แม้ปล่อยข้างบนเนี่ยเสียเลยเนี่ย
โอ้ย ผมขึ้นไปแล้ว ผมขึ้นไปแล้ว
กำลังขึ้นไปตามไปเนี่ย
ให้สกิลตู
ไปแล้ว
แต่ แต่มารผจญมันเยอะแป๊บนึงมารผจญเยอะ
มาเนมเฟียโอ้มีอยากทำอะไรเนาะ
ตอนนั้นเขาพูดพลาดนะ
โห
บุกเลยไหมหรือรอ
อืม
โห
เดี๋ยวตีให้
ถอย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 
วายวายวายโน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 หลบได้เนาะ
ว่าจะโจนี่ก็
รู้มัน
เรียบร้อยเรียบร้อย
เนี่ย
เออแมมมูแมมมูโหคลิป
ละ เห็นไหมผมคนดีรัดให้ด้วยเนี่ย
คลิปนี้มีทั้งแมมมูมีทั้งคลิปนี้มีทั้งแมมมูมีทั้งเกนก้าเฮ้ย
รัดให้
โอ้พูดปุ๊บมาปั๊บเลย
โอ้ยนรกอะคอมโบนรก
โอ้มีแมมมูมีเกนก้ามีบาเลนที่คลิปรวมตัวเกียร์เลยนี่หว่า
เห็นไหม ตูมเรียบร้อย
ใครใครจะใครจะเรียกเกนก้าก็เล่นไปเถอะไปแล้วชูดีกว่า โชคดีคุณ go away
เรียบร้อย เรียบร้อยอีกอดซิล่าตุย
run away run away
มานะ
run away
อะไรไม่ดัง ไปนั่งกวนเขาอยู่ได้
ไม่ทัน
โอ้ยว้าว เรียบร้อยดีมากครับคุณโจชัว
โอ้โหโอ้
วาย
วิ่ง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 
วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้
วิ่งวิ่งวิ่งช่วยด้วยช่วยด้วย
คุณกีฬาผมผมไหมผมโดนแดงแดง
คนเรารอดได้ไงแล้วจังหวะนี้รอดได้ไง
เกิดไม่ทันแล้วเกิดไม่ทันแล้ว
จังหวะนี้รอดได้ไงโคตรตึง
เกิดเกิดไม่ทันแล้วครับ
นี่โชว์ท่าวาไปหนึ่งที
เอ้าแล้วจะหลบแมมมู หาพระแสง
แล้วไม่เห็นเลือดพี่เราตะเกีย
ไม่เห็นครับ
ตะกี้พี่โดนพี่โดนมดกัดก็ตายแล้วน้อง
เอา ก็มดมันแข็งแรงจะตายไม่เคยสู้กับอีมดเหรอ
ไม่เคย
อีมดอีมดนั่นน่ะอีมดกล้ามใหญ่อ่ะ
อ๋อไอ้นั่นนะไม่เคย จบครับโชว์วาร์ปโชว์
จริงดิมดกล้ามใหญ่มันดูดเลือดแบบดูดเลยอ่ะ
นั่นยุง
ไหมไอ้บ้า
นั่นยุงน้องไม่ใช่นั่นยุงไม่ใช่โลมด
เอ้ามันไม่ใช่มดเหรอ
มันยุง ไม่ใช่แมง
มันไม่ใช่แมงป่องเหรออี
ไม่ใช่แปลงมันยุงไม่ใช่เรามาเชียอะไรสักอย่าง
อี
เอ้ยอย่าอย่าเพิ่งเถียงกันเรื่องนี้ครับ
โอ้
อี
ยชิวโอ้อะไรวะ ผมฆ่า
เย้สิบห้า
สำหรับคลิปการรีวิว เอสเบินร์สายเตะเปลวเพลิงนะ ก็เป็นสายที่ค่อนข้างเก่งเลยนะสำหรับการหลบ skill นะ งั้น เราผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ ไปเจอกันคลิปต่อไปนะทุกคนนะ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 